เอาละครับ ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนกันเลยนะฮะตอนนี้เกม Minecraft ในทำไมไลน์ไม่ทักมาดีจังวะฮะ บ้าเอ้ยใจเย็น โอ้ ไม่ใช่อะไรครับ วัสดุก่อสร้างทักผมมานะฮะ ผมไปถามเรื่องปูนไว้ว่าปูนขอพรุ่งนี้ได้ไหมอะไรเงี้ยเผื่อได้ใช้เขาบอกว่าคิวว่างอยู่จัดมาเลยอะไรเงี้ยนะฮะปูนผม จะพูดถึงเรื่องปูนนะครับช่วงนี้ที่บ้านมีก่อสร้างนะฮะก็ ปูนพูดถึงเรื่องปูนกันปูนผมใช้คอนกรีต240นะครับซึ่งราคาอยู่คิวละ100 100ทุย 1,950 นะฮะคือพูดง่ายๆมึงจะขึ้น 2,000 มึงก็รีบขึ้นนะฮะอะไรเงี้ยนะครับ แบบ ที่จริงร้านเขาขาย 1,900 เท่าไหร่ 1,980 นะฮะแต่ว่าผมขอลดเหลือ 1,950 นะครับ แต่เขาก็ให้ลดนะเขาก็ให้ลด นะฮะ ก็คอนกรีต240นะครับเป็นคอนกรีตแบบดีนิดสละนึงนะมันก็เลย ต้องประมาณนั้นแหละ แล้วก็มีคนบอกผมว่าพยายามอย่าเอาน้ำใส่คอนกรีตนะเพราะว่าคุณภาพคอนกรีตจะตกทันทีนะฮะเมื่อโดนน้ำนะครับ อะไรเงี้ย ทำไมไม่เจอซอมบี้เลยวะกูพูดซะเพลินเลยตอนนี้นะครับก็อย่างว่าที่บ้านนี่ก็มีก่อสร้างอยู่นะฮะช่วงนี้ก็ยังไม่ลงตัวอะไรแน่นอนนะครับ นะแต่ก็เข้าอยู่ได้แล้วนะ โอ้พี่ก็มาทันจังหวะพอดีพอดีเลย นะ เอาเก็บหน่อยแล้วกันครับ โอ้พี่มันแย่งกูเก็บจังเลยเนาะ ไม่รู้จะเก็บหาเองไอ้บ้าเอ้ย กล่องมันตะอึดตะอยากปานนันบ่สู แต่ว่าอาหารผมเพียงพอแล้วล่ะผมว่านะ พัสดุก่อสร้างทักมาครับเดี๋ยวผมก็โทรกลับแล้วกันนะตอนนี้เล่นเกมอยู่เล่นเกมอยู่ นะ <laughs> เดี๋ยวโทรกลับแล้วกันพอดีเล่นเกมอยู่ครับเล่นเกมอยู่จริงมึงควรโทรกลับเขานะฮะอะไรเงี้ยควรตอบกลับ <laughs> ไม่เล่นเกมอยู่เล่นเกมอยู่เกมสำคัญกว่าครับตอนนี้เกมสำคัญกว่า <laughs> เล่นเกมอยู่ใจเย็นตอบตอนไหนก็ได้นะฮะอะไรเงี้ย ต้องเข้าใจว่าเราเป็นคนจ่ายเงินนะเราเป็นคนจ่ายเงินแบบอำนาจการจ่ายอยู่กับเรานะครับซึ่งแบบ เขาต้องมาง้อเราอะไรเงี้ยต้องมาง้อเราในการซื้อนะฮะ เราไม่ง้อเขาครับเราไม่ง้อเพราะเราเป็นคนถือเงินครับนะฮะ บอกเลยครับคนถือเงินคือคนถืออำนาจนะฮะช่วยพ่อมาโอ้ลัน บอกเลยฮะ นี่ผมถืออำนาจอยู่นะครับผมถืออำนาจ มีเงินมันมีอำนาจในมือนะฮะ แบบ ชีวิตดีๆจริงๆนะฮะบอกเลย เฮ้ยพ่อมา นี่ครับต้องมาปล้นธนาคารแบบนี้ครับถึงได้เงินไปเยอะๆฮะจะได้มีอำนาจเยอะๆเกมเร็วๆเช่นกันนะฮะแล้วก็จะเกมเร็วเช่นกัน <laughs> เอาไอ้กระป๋องมารีรัวๆจังวะ เนี่ยโอ้ปล้นธนาคารโอ้โห กระสุนเยอะจริงๆธนาคารนี้ที่จะมีเงินนะมีกระสุนแน่ บ้าเอ๋ยนะครับ คือแบบอยู่ธนาคารฟาร์มได้เยอะจริงนะเยอะแบบ โคตรพ่อโคตรแม่เยอะอะไรเงี้ยนะฮะ เป่ามึงเข้ามาเด็กซอมบี้เวท ไม่เอาพยาบาล เย้ยพอมาระยะเผาขนกูปะล่ะซอมบี้เย้ยลูกซอมบี้ลูกซอมบี้ชิบหายแล้ว M16 มาเลยละกัน ผมเป็นอะไรที่เกลียดลูกซอมบี้มากนะฮะ แบบว่ามึงเอาซอมบี้มาสัก10ตัวก็ได้แลกกับลูกซอมบี้ตัวเดียวนี่กูกลัวมาก ลั่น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 ก็เด้ โอ้โหกล่องเลี้ยงข้างหน้าผมเลยมันจะมีตัวอะไรมันคือตัวผมไหมเนี่ย มาแบบไม่บอกไม่กล่าวเลยนะมึงกระสุนกูเยอะมึงก็โถมกันเข้ามาดิเพื่อน ก็โถมกันเข้ามาจะคิดว่าแน่ เคลียร์ซอมบี้ก่อนนะก็เก็บของมันจะแตกเอานะครับ อย่างนี้ซอมบี้แตะตัวเรานะฮะแบบ มันเดี๋ยวเราแตกนะฮะ <laughs> กินเลยแล้วกันนะแต่ผู้เล่นเยอะอยู่เนาะเอ้ยแล้วกูเจ็บได้ไงเนี่ย ไอ้เวนเอ้ยมันมาได้ไงเนี่ยบางที ผมก็จิ้งเลยนะฮะว่ากูเจ็บได้ไงกูยืนอยู่เฉยๆเมื่อกี้ เอ้ยผมแค่ยืนเบียดข้างหลังอะมันเป็นวะหรือมัน แบบซอมบี้มันเกิดตรงผมยืนพอดี ยังไงก่อนเพื่อนยังไงก่อนมาเยอะก็แตกเยอะเอาดิมาเร่งเข้ามาโอ้แต่มันก็มาเยอะจริงนะไม่ปิดทางออกกูแล้วตอนนี้ มาถ้าคิดว่าเยอะก็มาถ้าคิดว่าเยอะกว่ากระสุนกูก็มา เอา มา เย้ยพร้อมมาอุ้ย M16 มาลั่นเลยแล้วกัน ถ้าคิดว่าเยอะกว่ากระสุนกูก็มาอะไรเงี้ยไม่ได้ว่ากัน โอ้รีบเก็บดิวะ เย้ยพ่อมึงมาอีกแล้ว เกลียดลูกซอมบี้ เป็นอะไรที่เกลียดที่สุดในโลกแล้ว โอเคเหลืออีกตั้ง2 นาทีอย่าไปตื่น ฟาร์มต่อไปแล้วกันครับ นะ ไม่มีอะไรต้องซีเรียสรสช็อกโกแลตซอสครีมเฮ้ย โอเคมีเพื่อนวิ่งอยู่ตรงกลางนะ ทำไมไม่ตีซอมบี้วะมันวิ่งเฉยๆอะ1 ดอก2 ดอก3 ดอก4 ดอก5 ดอกไปเลย6 ดอกนะกูให้เย้ยวิ่งเร็วจังเลยนะมึง นี่เปิดแล้วครับ แล้วซอมบี้ก็เยอะจริงอะไรจริงนะบางที แบบว่า ผมก็ของก็ใช้ได้อยู่แล้วนะ ผมว่าผมควรพอก่อนเท่านี้นะไปที่อื่นกันดีกว่านะครับ นี่ผมว่าผมไม่อยู่ธนาคารแล้วนะ ไปหาฟาร์มที่อื่นจะเป็นอะไรที่ปลอดโปร่งโล่งสบายกว่า แต่บอกเลยนะอยู่ธนาคารอย่างรวยนะครับ ผมว่าตอนนี้พอแต่กระสุนนะฮะ เพราะอาหารอะไรผมมีเยอะแล้ว ทำไมมึงไม่นั่นมันวะเพื่อนโอ้โอ้แม่งกระซวกกูจากด้านหลัง มามันก็มาดิ gas station gas station ไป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 ปั๊มแก๊สครับ อยู่หลังธนาคารนี่เองนะ โอเคก็เดี๋ยวผมว่าผมก็วิ่งถึงแล้ว มาฟาร์มสักหน่อยเว้ย โอ้กระสุนลูกซองเป็นตับนะครับทุกคน เยอะเกินเอาผมว่าผมไปแล้วผมไม่แวะเยอะบ่อยเยอะแล้วกันนะเพราะว่าเดี๋ยวผมแตกเองนะฮะ ไป ตูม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 ลั่นลั่นลั่นมาแต่ไกลลั่นอะไรยังไงยังไงก่อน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  เนี่ยฮะ gas station ก็คือที่นี่นี่เองปั๊มแก๊ส ปั๊มน้ำมันพูดง่ายๆ แล้วก็เราต้องเข้ามาอยู่ในนี้กันใช่ไหมเพื่อนแบบระดมพลอยู่ในนี้นะอะไรอย่างนี้ โหซอมบี้มาแต่ไกลเลยนะมึง โอเคผมมีลูกซอง Angel with a shotgun fight into the wall เป็นไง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  Angel with a shotgun ปืนของก็ต้องปืนผมก็พอ ผมว่ามีการมั่วสุมตะลุมบอลเกิดขึ้นที่ปั๊มแก๊สแห่งนี้นะครับผม ยิงไปเลย เยอะปะเนี่ยเยอะเยอะได้อยู่ได้อยู่จานได้อยู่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 เราขึ้นมาบนรถได้ปะเนี่ย โอ้เยอะเกินบางทีเยอะเกินบางทีผมว่าผมไปแอบในนี้แล้วกันนะ <laughs> แอบในนี้แล้วกันนะเพื่อนนะ เออสว่างดีนะฮะทำไมข้างนอกเป็นมืดๆวะอาติ๊บ ข้างนอกเป็นมืดๆไม่โดดขึ้นตรงนี้ไม่ได้เหรอ โยโยโยโดดขึ้นไม่ได้ ไปลั่นกับเขาหน่อยเป็นไงโอ้ยซอมบี้ปลอมไหมป้าเอ้ย เฮ้ยลูกซอมบี้ลูกซอมบี้ลูกผีลูกผี เอาต้องยัดไปหนึ่งดอกแล้วกัน ไม่พอก็ยัดอีก อ่ะ ผมมันโดดอะไร ดองดองข้างบนเยอะจังเลยนะมึง มึงชาวไร่ ซอมบี้ชาวไร่นะซอมบี้ชาวไร่ซอมบี้ชาวไร่ คิดว่าเป็นชาวไร่แล้วทำไงก็ได้เหรอฮะ แหมตีนเยอะจังเลยนะเดี๋ยวผมเข้าปั๊มก่อนเข้าปั๊มก่อนเข้าเซเว่นก่อนไปซื้อเซเว่นมาข่าวก่อนมา ถึงเวลาแลกกันต่อ หนึ่งดอก สองดอกสามดอกก็ดีมีลูกซองลูกซองเลยว่าแบบไม่รอดแน่นอนซอมบี้นี้ ลั่นไปเลย มีลูกซองนะน้องนะเอาไงเอาก่อนเอาก่อนโอ้โหเยอะเกินบางทีเยอะเกิน โอ้โหตีเยอะเกินบางทีครับทุกคน มาอยู่ในปั๊มดีกว่านะเอาตรงๆ ตีนมาเป็นตับเลยเว้ยมาตีนก็ตีนแล้ววะมา โอ้โหตีนเยอะเกินไปมาอยู่ในปั๊มหรอกวะ ผมว่าโอ้โหเต็มเลยเต็มเลยจริงๆบอกเลยบอกตรงๆเลยว่าเต็มนะฮะ โอ้ยมึงก็มาอยู่ในปั๊มกันจังเลยนะเพื่อนนะ โอ้กูยัด กูยัดมีลูกของเลยกูยัดบอกเลยกูยัดกูสายยัดรู้จักเปล่ารู้จักเปล่ากูมองไม่เห็นเว้ยเอ้ย โอ้โหพากันมาระดมคนอยู่ในเซเว่นนะ จะขายดีนะครับ นะยัดช่วยเขาหน่อยแล้วกันนะ เพื่อยัด มายัดแล้วก็ไป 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 โอ้โหคนในปั๊มเยอะเกิน 10 กว่าวิเองเพื่อนๆมาลั่นลั่นลั่นลาลั่นกัน ลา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 อีกเดมอนี่อู้หูมาข้างนอกแล้วเว้ยอู้หู อู้หูรอดเฉยเลย วิ่งมาข้างนอกตอนเขาเรียกว่าอะไรนะตอนไอ้นั่นนะครับตอนจะจบนะฮะ ชีวิตดีๆนะครับ <laughs> ชนะนะโอเคครับนั่นก็สำหรับคลิปนี้คงไม่เท่านี้กันเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ